ถ่ายคลิปแล้วการสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะมาอยู่กับช่องวนัสนันท์อีกแล้ว ไม่ได้กลับมาที่เกม Avatar World นานแล้ว กลับมาหน่อยดีกว่า ถ้ามีเสียงรบกวนแล้วก็ขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่า มันเป็นเสียงทีวีอะทุกคน มาวันนี้เดี๋ยวจะพามาทำความสะอาดบ้านแล้วก็ทำบ้านใหม่กัน ทำบ้านใหม่เราจะย้ายของขอย้ายกล้องแป๊บ อย่างแรกเราจะย้ายของแล้วเราก็จะ ทำแบบนี้ก่อนนะ เพราะว่าเราจะเอามาปิดเนาะ พอเราปิดได้แล้วก็เอากลับมาเหมือนเดิม แบบนี้ เดี๋ยวเราเก็บของให้มันเป็นที่เป็นทางแป๊บ โอ้ย เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนมันมีคลิปหนึ่งอะที่มันเป็นยอดวิวเยอะที่สุดอะ ไอคลิป Free Fire นั่นนะทุกคนชอบเล่นเกม Free Fire เหรอ ไม่ใช่ไม่พี่เล่นเกม เราบอกเกม Avatar World เหรอ แต่นะ แต่ถ้าผู้ติดตามครบ100จะเปิดหน้าให้ดู เปิดหน้าจริงๆด้วยนะไม่ได้เปิดหน้าเล่นๆ ใช่ใช้ชั้นหนึ่งกับชั้นสามเนี่ยที่ชอบถ่ายคลิปอะ มาดูห้องข้างบน ห้องข้างบนโคตรรก รกไหมไม่รกก็ดู สิ ดูสิโคตรรก โคตรรกเลย เอาสักหน่อยสิ
กระเป๋าออกแล้ว
ใช่ตรงนี้
มีแต่คนขายกระเป๋า
150 บาท 59
ของเรา
390
ทำงานแบบ ต่อไปเราก็มีนี่ นี่คือชุด ถามก่อนว่าชุดเด็กเล็กๆอยู่ไหน ชุดเด็กเล็กอยู่ไหน ออดเอ็ดออดเอ็ด อยู่ไหนเนี่ย สงสัยมันจะไม่มี ไม่มีชื่ออ๋อนี่ เดี๋ยวนะมาจัดของเข้ากัน เอาหมวกไว้ตรงนี้ ไอชุดพวกนี้เก็บไว้ข้างบน มันอันนี้มี challenge สลับเกม ไปเรื่อยๆอ่ะครึ่ง อ่ะถ้าถึงแบบ4อ่ะ เดี๋ยวจะเริ่ม เดี๋ยวจะ warp ไปที่ เกม Free Fire แล้วก็เกม Roblox จะ warp ไปให้ดูตัวละคร กัน แต่ว่าถ้าเกม Free Fire ไม่ได้ไปนี่ขออภัยด้วยนะเพราะว่าไม่ ได้เข้าไปเล่นนานแล้วว่าตั้งแต่ลงคลิปนั้นไป ลงคลิปนั้นก็เล่นอยู่นะแต่ไม่ค่อยเข้าไปเล่นเยอะ นะ โอ้ย ทำไมถึงมี อันนี้3ทำไมถึงมีรถเข็น3ทั้งที่ไม่ได้ ทั้งที่มีลูกอยู่คนเดียว ปกติที่ อันนี้คือของโรงพยาบาลที่เขาให้มา นี่คืออันที่ไปซื้อมา นี่คืออันที่ไปซื้อมาแพงที่สุด ถ้าเป็นอันที่หายากเลย แจก กินสิ หมดแล้วเหรอ อ่ะ เดี๋ยวพาไปเอาของ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเรา warp ไปที่ Roblox แล้ว map Brookhaven RP ก่อนช่างเว็บอันนี้ warp มาที่ map Brookhaven RP เรียบร้อย ฮะขายลาบูบู ทุกคนอาจจะงงนะว่าพี่แต่งตัวอะไรเนี่ยพี่แต่งตัวเป็นผู้ชายทำไม อันนี้เราจะมีใน challenge นี้เราจะ ทุกคนเห็นอันที่ขายลาบูบูใช่ไหมใช่ทุกคนไม่อยากได้ลาบูบูตัวจริง มาเดี๋ยวเรารีบไปกับทุกคนเพราะว่า อยากดูน้องล่ะ แล้วเขาจะจับได้ไหมว่าเราเป็นผู้ชายว่าเราเป็นผู้หญิง ทุกคนอาจจะเห็นทุกคนอาจจะอยากเห็นที่เปิดหน้า <gasps> โอ้ my god นี่มันลังของชัด นั่งรอก่อนละกัน อ่ะแต่งตัวรอ แต่งตัวรอดีกว่า ตำรวจก่อน อันทุกคนอาจจะงงนะว่าทำไมถึงพี่แปลงร่างได้ อันนี้คือ สาวที่กำลังเรียนอยู่แล้วก็มัน เหรอ อ่ะคลิปนี้มีต่อ EP 2ด้วยนะถ้ามันยาวอ่ะ นะ มีต่อ EP 2ด้วย EP 2กับ EP 3โอ้ my god ดูกันให้มันไปเลย ยังรอยังรอดูน้องกันเลย เมื่อไหร่มันจะมาวะเนี่ย เล่นโทรศัพท์รอ ดื้อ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  อ่ะ เฮ้ยมาแล้วเหรอ เอา เก็บเอาตังค์แป๊บ เขาบอกว่าเรา ชิบหายแล้วทีนี้ เอาไปค่ะ อ่ะเดี๋ยวนี้ขอพิมพ์แป๊บนะเป็นพนักงานได้ไหมคะ อยากเป็นน่ะ มันแหลกเนี่ย ลาบูบี้ อ่ะเดี๋ยวขอพิมพ์คำว่าลาบูบี้ก่อน ลา ชาลีไหม ลา อัม บู ชาบู ลาบูพู ไอ้บลาบูลาบู ลาบูบู ลาบูบูลาบูลาบูบู ลา แม่ลาบูบูถูกไหม แม่ ถูกไหมล่ะ รู้แล้วเขียนเรียบร้อย ลง ทำโรงงานแป๊บโรงงานมันก็ต้องใหญ่โตมโหฬาร รอสักครู่ คลิปนี้จะเปิดเป็นผับ พับแบบนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวพิมพ์แบบ พี่ไปสร้างบ้านหลังใหม่ดีกว่าไม่อยากมีบ้านหลังนี้ เยี่ยม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  อ่ะเดี๋ยว Oh my god เชียงฉันเธอเปล่าไม่ต้องการอย่า มาห่วงฉันไม่ต้องคุ้นกันแบบเด็กเล็กๆไม่พูดเรื่องความดีแทรกกับทั้งนั้น ฉันรู้ว่าที่ไม่ทำบอกว่าศีลธรรม ให้ฉันทุกคำหากว่านรกนี้และสวรรค์ก็กูแล้วนะ ว่าหนึ่ง เดี๋ยวเราไปหาบ้านหลังใหม่แป๊บให้เลย ฮะเดี๋ยว ใครอ่านเป็นเกริส Oh my god ใครอ่านเป็นเกริสเดี๋ยวเราขอ เดี๋ยวเราเอาบ้านเป็นหลังแบบ ที่มันมีแบบของเยอะๆอ่ะอันนี้แหละ <laughs> ฉันสร้างบ้านไม่ได้อ่ะได้เวลาฮีโร่ เขียนแอปเกย์ ขอเขียนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มันหยุดเขียนไม่ได้จริงๆอ่ะ ใคร อ่าน น่าจะไม่มีอะไรกันเกิดขึ้นละกันนะจ๊ะ ตายแน่กู ทุกคนอยากเห็นพี่เขียนใช่ไหม นั่งไม่ได้อีก อ่ะเดี๋ยวเรารีบขับไป แล้วผู้ใด โอ้ยค้าง ไหนเดี๋ยวขอไปดู ไม่ต้องเอาแล้ว บ้านหลังนั่งโง่นี่ ลาบูบูเปิดขายยังเนี่ยอยากเล่นลาบูบู <laughs> ชาบูบู แต่เราต้องเขียนคำว่า ลา บูบู ลาบู บู ได้เวลาปลอมตัวเป็นแบบ โอ้ my god มีที่ว่ายน้ำ ขอเปลี่ยนชุดแป๊บ เปลี่ยนหน่อยสิ ชุดสวย ก็น่ารักอยู่เนี่ย อยากเห็นชุดเด็กแว้นไหม นี่ เด็กแว้นพอตัว อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมาต่อ EP 3ให้นะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย